มีเข้ามาใหม่แล้ว รถเก๋งผ่อนถูกสบายกระเป๋าแน่นอนคันนี้นะคะ สภาพนางฟ้า TOYOTA VIOS ตัว E ปี 2017 ผ่อนตลอดอายุสัญญาอยู่ที่ 5,346 บาท ใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาท เดี๋ยววันนี้พาไปชมภายในรอบคันว่าจะสวยแค่ไหนตามกันไปเลยค่ะ ที่นี่กระต่ายคาร์รถเก๋งผ่อนถูกมีอยู่จริง ย้ำนะคะ มี 10 คันในสต็อกเท่านั้น 10 คันในสต็อกเท่านั้น ราคาผ่อน 5,346 บาท ตลอดอายุสัญญาตั้งแต่งวดแรกจนถึงงวดสุดท้าย ใช้เงินออกรถ 1,000 บาท ตอนนี้ทางร้านจัดดอกเบี้ยพิเศษ 3.99% ตลอดอายุสัญญา แอบกระซิบ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นฟรีจอง ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัดทำเอกสารให้ฟรีทั่วประเทศไทย ฟรีค่าส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศไทย ที่สำคัญเรายังมีของแถมด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กใหม่พร้อมยางใหม่ 1 ชุด หรือจะเป็นช่วยผ่อน 3,000 นานสูงสุดถึง 6 เดือน สนใจรีบทักเข้ามาเลยค่ะ